สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องป้องไปสู่ผู้สุคนนะครับมื้อนี้ช่องวิทยาพาแซ่บพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินต้มอึ่งอ่าไข่เต็มท้องคือเก่าพี่น้องเนี่ย ต้มอึ่งตัวใหญ่ๆนะไข่เต็มท้องเลยมา บ่ต้องพิธีรีตองนะสารวิทยานะครับกินเลยพี่น้อง มามามากินน้ำข้าวกินข้าวน้ำกันพี่น้อง โอ้ย แจ่วก็ไว้นี่แล้วพี่น้องถ้วยแจ่ว ต้มในมื้อคืน อืม ตัวบ่ไข่กับมันพี่น้อง อืม ใส่ใบอีหล่า อืม เบิ่งไข่มันบัง เออ โอ้ตัวนี้ไข่บ่มีปานใดพี่น้อง กำลังสิไข่ น้อยนึง เนาะ กระดูกมองนี่มันจะแข็งมองเดียว มองอื่นก็กินได้เบิดเลย โอ้ยแมงวันก็ได้อืม หืม เปลืองเดียวพี่น้อง หืมต้องขอโทษขออภัยนะสำหรับผู้เพิ่นบ่กินนะครับ บ่กินอึ่งเนาะ อึ่งหลาแล้วพี่น้องมันก็บ่ค่อยมีไข่ปานใด มันหลาแล้ว หืม เอาแต่พุงออกพอครับพี่น้อง เอาแต่พุงออกกับกระดูกหลังมันนี่ นี่ <laughs> ไม่ว่าจิปม จิปมบินมาตกพอดี อืม ตัวนี้หน่อยไข่อยู่เนี่ย เอาแต่พุงมันออกพี่น้อง เอาพุงมันออก กับกระดูกหลัง อันนี้ก็กินได้เบิดโตคือเก่า อืม อืม ไข่ๆเลยตัวนี้ เอาแต่กระดูกหลังออกคือเก่า มันแข็งกระดูกตัวนี้ กระดูกตัวนี้แข็ง มา พี่น้อง นี่มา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  เจียวหาดเลยเนี่ย อุ้ย อืมมันในปากเลยพี่น้อง มันแห้ง โอ้ย พุงมันต้องเอาออกเลยพี่น้อง <coughs> บ่รู้ว่า มีแมงเม่าบ่เนาะ จับส่งผล อืม โอ้ แซ่บๆพี่น้อง มา กินน้ำกัน โอ้ย เหงื่อแตกกะอืม นี่นี่นี่ ต้มส้มกบเนาะพี่น้องเนาะแต่แซ่บผมว่า ส้มกบ อันนี้ต้มไว้แต่เมื่อคืน อืมอืม มันบ่ไข่แต่มันมันพี่น้อง ซุ่มบ่ไข่นี่มัน มันหลายครับ นี่ เอากระดูกหมองดากมันออกก็กินได้เบิดเลย โอ้ โอ้ยพี่น้อง ฮ้อนคักเนี่ย อืมอืม อืมกระดูกตรงนี้มันเนี่ยสองเซนเนี่ย ตรงนี้จะแข็ง ถ้าเป็นตัวใหญ่เลยนี่กินบ่ได้พี่น้อง แข็งแห้ง อืม ฮะเบิดถาดเลย <laughs> เบิดถาดเลย อืม อืม แต่กระดูกหลังมันออก เออเรียบร้อยดีพี่น้อง <laughs> เหลือแต่น้ำเลย เอาพี่น้อง ต้มอึ่งแซ่บผักบรรยากาศเที่ยงๆห่อนๆเนาะ สำหรับคลิปนี้นะก็ขอขอบคุณพี่น้องปองปายสุขุสุขคนนะครับ ที่รับชมจนจบคลิปคือเก่านะครับสำหรับวิทยากับวิยังหายวิยังตอบแทนนะครับผมฝากติดตามนะครับ TikTok อ่า TikTok แฟนเพจ Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะครับผมอ่าซื้อเดียวกันนะครับวิทยาพาแซ่บนะครับผมขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องเนาะอ่าหนึ่งกำลังใจจากพี่น้องเฮ็ดให้ผมมีกำลังใจอ่า สร้างสรรค์งานอ่า ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับฝากอ่าติดตามคือว่าล่ะพี่น้องเนาะไปแล้วครับพี่น้องบ่มีหยังตอบแทนนอกจากคำว่าขอบคุณครับผม